สวัสดีครับ ผมธนกรโทดีจากช่อง Thailandkit นะครับ ในคลิปนี้ก็จะยังคงเป็นกระปุกออมสินพูดได้นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชั่นที่พัฒนาจากเดิม บอร์ดบันทึกเสียงจากเดิมนะครับ จะอัดเสียงได้แค่ แปดสิบ วินาทีกำลังวัตต์ก็จะน้อยนะครับ ประมาณ หนึ่ง วัตต์นะครับ แต่ตัวนี้ก็จะกำลังวัตต์เพิ่มเป็น ห้า วัตต์ ซึ่งจะให้เสียงดังมากทีเดียวนะครับ ส่วนกำลังไฟก็ยังใช้แรงดัน ห้า หรือ หก โวลต์นะครับ ตัวนี้ผมใช้ถ่าน สอง เอ จำนวน สี่ ก้อนนะครับ รวมกันได้ หก โวลต์ สิ่งที่ลูกค้าจะได้ไปนะครับ ก็จะมีสาย สาม เส้นนะครับ แล้วก็ speed sensor นะครับ เอาไว้สำหรับตรวจจับเหรียญนะครับ เวลาเราหย่อนเหรียญผ่านตัวเซนเซอร์นะครับ ก็จะส่งสัญญาณให้ตัวบอร์ดมันเล่นเสียงนะครับ เป็นเซนเซอร์ speed sensor กับบะถ่านนะครับ ส่วนถ่านก็ไปซื้อหาเอาเองนะครับ ก็ตามเซเว่นนะครับ เอ เอ สี่ ก้อน ตัวนี้ก็ทำขั้วให้เรียบร้อยนะครับ ซื้อไปก็เอาไปเสียบได้เลยนะครับ โดยดูจากคลิปวิดีโอนี้เป็นหลักนะครับ ตัวบอร์ดตัวใหม่ค่อนข้างจะเล็กนะครับ ตัวนี้บันทึกได้นานถึง หกร้อยแปดสิบ วินาที ขนาดของบอร์ดก็อยู่ที่ แปด เซน คูณด้วย สี่ เซนนะครับ ค่อนข้างจะเล็กนะครับ ตัวนี้มี volume นะครับในการเร่งลดเสียงนะครับ ก็เสียงดังมากทีเดียวนะครับ ส่วนลำโพงนะครับ ลำโพงก็ตัวนี้เป็นลำโพง แปด โอห์ม ศูนย์จุดสองห้า วัตต์นะครับ แต่กำลังวัตต์ของบอร์ดอยู่ที่ ห้า วัตต์นะครับ ก็ใช้งานได้ได้ดีนะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่กล่องอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็จะแสดงให้เห็นว่าเสียงมันดังแม้เราไม่ได้ใส่เหมือนตู้ลำโพงนะครับ ให้ตัวดอกลำโพง เสียงก็ดังมากแล้วนะครับ ต่อไปผมจะสอนการอัดเสียงก่อนนะครับ อย่างแรกเวลาได้บอร์ดมานะครับ จะสอนอัดเสียงก่อน อย่างแรกนะครับ พอเราได้บอร์ดมา jumper ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะทำการดึง jumper ตัวนี้ออกนะครับ jumper ตัวนี้นะครับที่อยู่ใกล้ไมค์นะครับออกตำแหน่งสวิตช์นะครับ ไม่ว่าเราจะซื้อไปมันอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ เลื่อนมาที่ตำแหน่ง Record นะครับ มาด้านซ้ายจะเป็น Play ด้านขวาจะเป็น Record นะครับ หรือการบันทึกเสียง เราจะบันทึกเสียงผ่านไมโครโฟนที่อยู่บนบอร์ดนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นไมโครโฟนนะครับ เราจะพูดใกล้ๆตัวไมค์ใช้ระดับเสียงปกตินะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งจะเป็นการอัดเสียงผ่าน Line In นะครับ ตัวนี้ก็จะไม่ขอพูดถึงนะครับ เพราะค่อนข้างจะยุ่งยากไปสักหน่อยนะครับ ก็ใช้หลักการง่ายๆพูดผ่านไมค์ไปเลยนะครับ โอเค เมื่อเราดึง jumper ตัวนี้ออกแล้วนะครับ J in ออกแล้วนะครับ อย่างแรกอยากให้ดูตรงนี้นะครับ บริเวณ jumper ตัวนี้นะครับ ต้องอยู่ในบริเวณช่องที่เขียนว่าไมค์นะครับ ส่วน jumper ตัวนี้ก็เสียบไว้นะครับ ก็ให้ดูตามนี้นะครับ ตั้งค่าตั้ง jumper ตามนี้ได้เลย ผมก็จะเสียบไฟนะครับ ด้านบนไฟบวก ด้านล่างไฟลบ ไม่ต้องกลัวว่าจะใส่สายสลับนะครับ เพราะว่าตัวนี้มีไดโอดป้องกันไว้แล้วนะครับ ถ้าสลับสายไฟเลี้ยงนะครับ ก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็คือบอร์ดแค่จะไม่ทำงานนะครับ พอเราสลับสายให้ถูกบอร์ดก็พร้อมใช้งานนะครับ โดยบอร์ดไม่เสียนะครับ ตัวนี้นะครับก็พร้อมอัดเสียงแล้วนะครับ การอัดเสียงก็ให้กดสวิตช์ตัวนี้นะครับ เอส ดับเบิลยู หนึ่ง ตัวนี้แช่ไว้นะครับ แล้วก็พูดใกล้ๆไมค์ก็ใช้ระดับเสียงปกตินะครับ ก็ผมก็จะทำการอัดเสียงเข้าไปนะครับ กดแช่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับ อ่า ส่วนการเล่นนะครับ เราก็เลื่อนสวิตช์ตัวนี้นะครับ ไปที่ play แล้วก็ลองฟังเสียงดูว่าเสียงอยู่ในระดับที่ชัดเจนหรือเปล่านะครับ กด
ครับยินดีต้อนรับครับ ครับยินดีต้อนรับครับ
จะสังเกตว่าคำว่าสวัสดีมันไม่ถูกอัดนะครับ เราอาจจะต้องอัดใหม่โดยการกดแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยพูดนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับ อ่ะ ลองฟังอีกทีนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ
อ่ะ มาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น เอ่อ พอร์ตสำหรับเร่งเสียงนะครับ ผมตอนนี้ ตอนนี้พอร์ตอยู่ที่ตำแหน่งกึ่งกลางนะครับ ซื้อไปก็ตำแหน่งกึ่งกลางเสียงก็ได้ยินประมาณนี้นะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ
ผมก็จะลองหมุนนะครับ ไปทางขวาสุดนะครับ อ่ะ ขวาสุดคือดังสุดนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ
อ่า ถ้าเรารู้สึกว่ามันดังเกินไปก็หมุนพอร์ตนะครับ ตัวนี้ด้วยไขควงนะครับ ไปทางซ้ายให้เสียงมันเบาลงมาหน่อย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ
อ่า ตัวนี้เป็นการบันทึกเสียงนะครับ ต่อไปเป็นการต่อเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์เราใช้ speed sensor ตัวนี้นะครับ หรือเซ็นเซอร์ก้ามปู การต่อสายก็เริ่มจากด้านขวานะครับ เป็นไฟเลี้ยงไฟบวกนะครับ วี ซี ซี ตามด้วย ground นะครับ สายสีดำ ตามด้วยสายสีเขียวนะครับ เป็นสัญญาณดิจิตอลเอานะครับ ก็เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ แดงดำเขียวเรียงจากขวามาซ้ายนะครับ ในช่วงนี้เราอาจจะปิดไฟไปก่อนนะครับ ตัวกระบะถ่านจะมีสวิตช์นะครับ บางรุ่นก็จะมีสวิตช์นะครับ และล็อตนี้มีสวิตช์ให้นะครับ เราก็สามารถ off ไปได้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเสียบสายเซ็นเซอร์นะครับ สีแดงนะครับ สีแดงก็ให้เสียบไปที่ขั้วที่เขียนว่าบวกนะครับ บวก หลังจากนั้นก็ต่อสายสีดำไปที่ที่เขียนว่ากราวบนแผ่นปริ้นสายสีเขียวนะครับ ต่อไปที่ขั้วอินนะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นสิ่งที่ต้องทำต่อมานะครับ เราจำเป็นที่จะต้องดึง jumper ตัวนี้ออกนะครับ jumper ตัวนี้นะครับ เป็น jumper เจ ซี นะครับ ตัวนี้นะครับ ดึงออก ปึ๊บ ส่วน jumper ตัวนี้ก็ไม่ไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับ ก็ให้เสียบไว้แบบนี้ไปเลยนะครับ เพราะว่าการเสียบแบบนี้ก็จะทำให้เราสามารถสั่งงานด้วยเซ็นเซอร์ แล้วก็สั่งงานด้วยการกดปุ่มนะครับ จะสาธิตให้ดูนะครับ ผมเปิดไฟนะครับ เปิดสวิตช์ไฟ ไฟเลี้ยงเข้ามาในตัวเซ็นเซอร์ก้ามปูแล้วนะครับ ไฟติดสองดวง ผมสามารถกดสวิตช์ได้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับ
หรือไม่ผมจะใช้เซ็นเซอร์ตัวนี้ก็ได้นะครับ ก็คือใช้ได้ทั้งสองแบบนะครับ การกดปุ่มแล้วก็การใช้เซ็นเซอร์ ก็จะเอาอะไรตัดผ่านตัวเซ็นเซอร์นะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับ
การนำไปใช้งานนะครับ ก็ต้องมีการหุ้มตัวนี้นะครับ เพราะว่าเวลาเหรียญผ่าน มันมีโอกาสที่จะไปโดนส่วนใดส่วนหนึ่งของวงจรนะครับ ทำให้เกิดการ short circuit ได้นะครับ วงจรอาจจะเสียหายได้ เดี๋ยวเราจะใช้สกอตเทปอะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นฉนวนหุ้มไว้ตรงนี้ ก็หุ้มด้วยสกอตเทปนะครับ หรือเทปกระดาษนะครับ หุ้มจนถึงขา pin ที่เหลือนะครับ ที่เราไม่ได้เสียบนะครับ ก็หุ้มให้หมดนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันการ short circuit นะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปติดตั้งในตัวกระปุกออมสินนะครับ ตัวนี้ก็แล้วแต่ไอเดียของแต่ละคนนะครับ ว่าจะติดยังไงนะครับ แต่นี่เป็นการสาธิตนะครับ ผมก็อาจจะติดแบบนี้นะครับ อาจจะติดแบบนี้นะครับ ด้านบนก็จะเป็นกล่องแล้วก็เจาะรูให้ ได้ระยะของเหรียญที่เราจะหยอดลงไปนะครับ ขอยกตัวอย่างนะครับอ่ะ เราลองใช้เหรียญ แล้วก็เจาะรูด้านบนนะครับ ด้านบนนี้เป็นกล่องทึบนะครับ ให้จินตนาการว่าเป็นกล่องทึบและมีรูนะครับ ที่เราสามารถหย่อนเหรียญลงไปได้นะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับ
เสียงมันอาจจะไม่สัมพันธ์กับกระปุกออมสินนะครับ อาจจะต้องใส่เสียงเป็นแบบว่าขอบคุณครับสำหรับการเก็บเงินอะไรประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่เราจะอัดนะครับ ซึ่งวงจรอัดเสียงก็สามารถอัดซ้ำได้เรื่อยๆนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับ
อ่าก็ประมาณนี้นะครับ ก็นำไปประยุกต์ใช้กันนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าบอร์ดตัวนี้เสียงดังแล้วก็เสียงชัดกว่าบอร์ดรุ่นเดิมมากนะครับ แล้วก็การตั้งค่าต่างๆก็ง่ายกว่าเดิมนะครับ ก็มีจุดสำคัญก็คือมี jumper ตัวนี้นะครับ เจ ซี ซึ่งเราจะต้องดึงออก แล้วก็ jumper J in นะครับ ที่เราจะต้องดึงออกนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ซื้อไปก็ การตั้งค่าก็ดูในคลิปวิดีโอนี้เป็นหลักนะครับ ถ้ามีใคร มีคำถามก็สามารถทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ